สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับ ช่วงสิบโมง สิบโมงยี่สิบนะครับ เดินมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเวทีแล้วครับผม โอ้ลมเย็นสบาย อ้าว กุ้ง คือ คือเลิศแท้ ต่อน้ำแหน่จัดเบิดฮะบ่มีไฟมันมีไฟ จักย่อมย่อมย่อม
นะ
ย่อมมีไฟย่อม
น้ำถังละยี่สิบห้าอาบน้ำยี่สิบห้องน้ำสิบบาท
ที่ไหน นี่เหรอ
อืมหัวมุมมันเนี่ย
อ๋อ อาบน้ำยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้โห เห็นไหมจ๊ะ
ถ้าสั่งน้ำถังมาถังยี่สิบห้า
ปู ปูอีกแน่สิมานอนจังหน่อย ปูสาดไปอีกแน่เสียพัดลม
มานอนกับมานอนตัว
เสียพัดลมมาพร้อม มีมังคุดด้วยเอามังคุดมาให้กิน
อยู่ไม่ได้นี่
จังหน่อยสิมานอนเด้อ
โอเคค่ะ
มีน้ำเย็นกินพร้อมมันบ่
น้ำเย็นนี่นอนรถรถไปแล้วน้ำเย็นมันก็จะรถแล้วก็ยกมาแล้วมันหนักมีทุกสิ่งให้เลือกสรรยกเว้นตังค์
ก็คอมันแห้ง
มันคือได้แห้งอีหลีก่อยใจดีๆก็แห้งอีหลีออกคอมันเองแห้งมันแห้งไปเลยโอ้ยจริดีว่ายืนหัวเรื่องไตโอ้ยจริดีเอ้ยแห้งหนัก
เป็นหยัง พี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีอาบน้ำยี่สิบบาทนะครับ เราก็ต้องอาบนู่นแหละ ทีเดียวเลยบ่ายสาม บ่ายสามเราถึงจะอาบนะครับ เพราะว่า พี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ รวดเร็วทันใจต้องช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม รวดเร็วทันใจนะครับ พี่น้อง อ่าฝากมาเด้อพี่น้องนะครับผม มื้อแลง หกโมงแลงเราบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพี่น้อง ไอ้ไก่จะเฮ็ดสองกะบ่ไอ้ไก่ เฮ็ดสองกะบ่ โอ้สุดยอด ไอ้หนุ่ยบ่เฮ็ดบ่ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยบ่ไหว อืมโอ้สามพุ่นเด้เนาะ แหม
ก่อนนี่เฮ็ดสามหมดเด้หน่วยน่ะ
เออ
แต่หน่วยนี้มันก็เฮ็ดสองกะขับรถน้ำเด้
อืม
เดี๋ยวก่อนที่เพิ่นกลับบ้านไปหน่วยก็เฮ็ดซอย สามกะนี่นะ ไปทางอีสานพ่อเฮ็ด
อย่าหาทำต้องมีห้า
เมีย
โอ้ลม โอเคนะครับ ป่ายางนะครับ เราอยู่ป่ายางครับวันนี้ สดๆนะครับ รายการ เอ๊ะ เทศละบัน เทศบ่เดี๋ยวนี้
เอา กับเพลงมันบ่ได้เนาะเขา YouTube บ่ได้กันเทศตัวจะ YouTube ได้
เออ เออเออเออเอาเอาเทศเทศ เดี๋ยวจังหน่อยจะมานอนเด้อ เออ บอกขอมันแห้ง อืม พรุ่งนี้ลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวทองหลางครับพี่น้อง นี่ไม่ครัว อันนี้เราไม่ ไม่ได้เดินมาครัวนะครับ ฮะ พระอาทิตย์น้อย ป๊าด เฮ็ดหยังบัดนี้ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับ
โอ้ ส้มตำคนโสดครับ ท่าตำพี่น้อง ป๊าด คิดว่าสิแซ่บบ่ แซ่บบ่
น่าจะแซ่บนะ
อืม สีสัน ขาดปลาแดกบ่นี่
ต้องชิมก่อน
ซิมบัดนี้ แจ๋ว นั่น
ต้องเติมปลาร้าอีกหน่อยหนึ่ง
นี่บ่โรงงาน แอล จี น่ะ แม่นบ่
น่าสิแม่น
อืม เขตแปด น้อง สุดยอด ท่าจับบ่วงน่ะ ท่าจับบ่วง แซ่บแล้วแม่นบ่ เออ แจ๋ว อ่ะ แซ่บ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  อืม พี่น้อง วันนี้ วันนี้พี่ชายโทรมาบอกว่ายายเสียนะครับ ขอให้คุณยายไปสู่สุคตินะครับ แม่เทพเด้อ เป็นยายที่ ยายเซียนเคารพนับถือมาก บ่ได้ไป ก็สิส่งเงินไปกินทานนำล่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะครับ คุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
กี่โบราณ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับบนโลกใบนี้ครับ
โบราณนะ
ตื่นขึ้นมามื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง อาบน้ำกี่บาทนะ ยี่สิบ เหมียว อาบน้ำกี่บาท ยี่สิบ <chuckles> พรุ่งนี้ วันที่ห้า หก เจ็ด แปด เราก็พักแรมเหมือนครับ หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด แล้วก็พักแรมอีก เร็ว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  หนักหรือเบา กราบนมัสการครับ กราบนมัสการครับ
อายังมารัสจตาปิมาโตปมาสโย
กราบนมัสการครับ โอ้
สยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยมาทา
เมื่อยเลย อ่ะพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนฮักแพงกันเด้อพี่น้องนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
มีอะไรมากกว่าที่ท่านคิด มา มาสินวดแถวนี้มาเลย มา
ก็คืออยู่คืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนลง